สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็ทักทาย FC ครับ เช้ามืดครับ มื้อนี้ก็ตื่นขึ้นมาพี่น้อง ก็นั่งดื่มกาแฟครับ แล้วก็อัดคลิปนะครับ ให้ FC ฟังนะครับ ก็จะมาเล่าให้พี่น้องฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะพูดถึงเรื่องหนี้ครับ ในมุมมองของผมนะครับ หนี้นี่นะครับ มันก็มีสองแบบพี่น้อง หนี้นี่บางตัวก็ก่อให้เกิดรายได้นะครับ เราอาจจะยืมมาลงทุนนะครับ ซื้อเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะครับ เพื่อประกอบอาชีพ เพื่อประกอบงานของเรานะครับ เพื่อสร้างรายได้นะครับ ก่อให้เกิดรายได้ พอมีรายได้แล้วปุ๊บนะครับ ก็เอาไปจ่ายเจ้าหนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่น่ากังวลพี่น้อง แต่มันมีหนี้ตัวหนึ่งนะครับ ที่คนบ้านเฮานะครับ เป็นเยอะนะครับ ก็คือหนี้ที่ยืมมาเพื่อกินเพื่อใช้นี่ หนี้บัตรเครดิตนะครับ หนี้ที่ยืมมาแล้วเพื่อสร้าง บางคนอาจจะสร้างประโยชน์ หรือบางคนก็จะมาสร้างไอ้ความหรูความเท่ให้กับตัวเองนะครับ ซื้อความเท่ความหรูไปนะพี่น้อง ซื้อยืมมาซื้อนั่นซื้อนี่ ก็คิดว่าหาได้แล้วก็ผ่อนไปนะครับ อาจจะไปซื้อทอง ซื้อรถ ซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือจะมากิน อาจจะมาสร้างภาพในการกินของหรูดูดีนะครับ อันนี้คือหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์นะครับ หนี้พวกนี้นะครับ คือหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับ เอามากิน มาใช้ มาซื้อความเท่ แล้วก็หาคืนเจ้าหนี้บ่ได้พี่น้อง เราก็ต้องเฮ็ดงานคือเก่า รายรับเราก็เหมือนเดิมครับ แต่รายจ่ายมันกลับสูงขึ้น ไอ้หนี้นี่แหละครับ ถ้าเรามามองดูดีๆนะครับ มันเป็นกับดักของชีวิตพี่น้อง กับดักของชีวิตยังไงนะครับ เราต้องไปเป็นทาสของเขาครับ ทาสของนายทุน ทาสของความหรูหรา ก็ยืมเขามาแล้วพี่น้อง ก็ต้องหาจ่ายเขา ในการจ่ายเขานะครับ ยืมมา 100 บ่แม่นว่าสิจ่าย 100 เด้อพี่น้อง ยืมมา 100 อาจจะต้องจ่าย 120 130 หรือ 150 นะครับ มาคิดเบิ่งพี่น้องว่า ไอ้ดอกเบี้ยที่เราสูญเสียไปนี่นะครับ มันทำให้เราสูญเสียโอกาสในชีวิตครับ แทนที่นะครับเฮาสิได้เก็บตัวนี้ไว้นะครับ หรือแทนที่เราจะเอากำไรจากไอ้ดอกเบี้ยตรงนี้ไปลงทุนทำอย่างอื่นนะครับ ก็ต้องมาจ่ายกับเจ้าหนี้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งมันไม่ได้ก่อมูลค่าอะไรให้กับตัวของเราเองเลยนะครับ มีหนำซ้ำพี่น้อง เวลาที่เราจะทำธุรกิจนะครับ หรือเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่พี่น้อง เฮาก็ต้องมาพะวงเรื่องหนี้เรื่องสินอยู่คือเก่าครับ จะไปไหนก็ไม่ได้ครับ เมื่อเจอโอกาสในชีวิตอยากจะลงทุน อยากจะทำนั่นทำนี่ เพื่อที่จะก่อร่างสร้างตัวครับ มันก็ยังไปไม่ได้นะครับ เพราะยังติดอยู่กับกับดักหนี้ กับดักหนี้นี่อยู่นะครับ หาเงินมาใช้เท่าใดก็บ่พอ ยิ่งเป็นบัตรเครดิตพี่น้อง ดอกเบี้ยก็สูงครับ ยืมมาแล้วเฮ็ดหยังล่ะพี่น้อง ยืมมาแล้วก็มากินมาใช้ซื่อๆ บ่ได้เกิดประโยชน์ครับ แต่บางคนก็จะคิดว่าเอาไปซื้อนั่นซื้อนี่ไว้ อันนั้นเป็นความคิดโง่ๆ ครับ มาลองคิดเบิ่งครับว่าดอกเบี้ยนะครับ มันสูญเสียไปเท่าใดพี่น้อง คือหลายๆ คนก็จะไม่ได้คิดหรอกครับ ก็จะคิดแต่ว่าจ่ายอยู่ขั้นต่ำ ยืมมา 30,000 จ่ายอยู่นั่นแหละเดือนละพันละพัน จ่ายเป็น 10 ปี 20 ปีก็ไม่หมดนะครับ เพราะอะไรพี่น้อง เพราะดอกเบี้ยมันสูงครับ แต่เรามาลองคิดครับว่าไอ้ที่เราจ่ายไปน่ะ ทุกเดือนทุกเดือนน่ะ เดือนละพันสองพันนี่ ถ้าเราเก็บไว้น่ะ ปีหนึ่งเป็นเงินเท่าไหร่พี่น้อง ปีหนึ่งเป็นเงินเป็นหมื่นนะครับ หมื่น ถ้าเดือนละพัน ปีหนึ่งก็ 12,000 5 ปีก็ 60,000 แล้วพี่น้อง เราไม่ได้คิดหรอกครับว่าดอกเบี้ยมันสูญไปเท่าใด ก็คิดแต่ว่าจ่ายไว้ จ่ายไว้ แล้วว่าวันหนึ่งพี่น้อง วันหนึ่งที่เราทำงานไม่ได้ล่ะ เฮาเฮ็ดงานบ่ไหวล่ะ เฮาหาเงินจ่ายบ่ได้ล่ะ สรุปสุดท้ายแล้วนี่ หนี้มันก็ยังไม่ได้หมดไป เพราะว่าอะไร เพราะว่าต้นมันก็ยังคงอยู่ครับ แม่นสิเหลืออยู่พันสองพัน จ่ายเขาบ่เบิดนี่ ก็ยังเหลือต้นนี่ แล้วต้นนี่เขาไม่ได้ลดให้เราด้วยซ้ำพี่น้อง มีแต่จะเพิ่มดอกเบี้ย พอดอกเบี้ยขึ้นไปเยอะๆ จากดอกเบี้ยก็กลายเป็นต้น จากต้นนั้นก็เพิ่มทวีเป็นดอกเบี้ย กดทับเฮาไว้อยู่จั่งซี้ล่ะครับ ซึ่งมันเป็นกับดักชีวิตที่หลายคนก็ไม่ได้สนใจครับ เมื่อก่อนนะ ผมก็เป็นคนหนึ่งครับ ที่ไม่ค่อยได้สนใจหรอกครับว่า จะมากังวลเรื่องไอ้หนี้จ่ายเดือนละพันสองพันนะครับ พอหันมาดูครับว่า มาฉุกคิดดูว่า ไอ้ที่เราจ่ายไปนี่นะครับ มันไม่ได้ก่อประโยชน์อะไรให้กับชีวิตเราเลยนะครับ มีแต่ทำให้บั่นทอนสุขภาพ บั่นทอนชีวิตเราไปเรื่อยๆ หาเงินมาเท่าใดก็จ่ายแต่เขา แต่ทุกวันนี้นะครับ เมื่อมีประสบการณ์ชีวิตนะครับ หันกลับไปเบิ่งพี่น้อง รู้สึกเสียดายโอกาสในชีวิต ซึ่งมันเป็นกับดักในชีวิตของเรามาก ถ้าผม <coughs> ไม่ไปเป็นหนี้นะครับ ไม่ได้ไปจ่ายดอกเบี้ยอย่างนั้นนะครับ เราอาจจะมีเงินก้อนเก็บ อาจจะไปลงทุน อาจจะไปสร้างนั่นสร้างนี่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นี่ก็มาเว้าให้พี่น้อง FC ฟังนะครับ เผื่อมันเป็นประโยชน์ครับ สำหรับยิ่งคนรุ่นใหม่พี่น้อง ยุคที่จะทำงานนี่ขึ้นมานะครับ ยุคที่เริ่มเฮ็ดงานนี่พี่น้อง อายุ 20 ต้นๆนี่นะครับ ช่วงกำลังแฮงกำลังทำงานดีๆนะครับ ก็คิดว่าพอหาเงินได้ ก็อยากไปยืมมาซื้อนั่นซื้อนี่ อยากมีโทรศัพท์ อยากใช้โทรศัพท์ราคาแพงๆ อยากซื้อนั่นซื้อนี่หรูๆ ให้มันเหมือนเป็นหน้าตาของสังคม แต่พอซื้อมาแล้วนะครับ มันก็กลับกลายเป็นทาสในระบบของนายทุน ก็เคยเจอครับ ก็เคยผ่านมาในชีวิต ก็เลยมาเว้าให้ฟังครับว่า เราอย่าไปใส่ใจไอ้กับของพวกนี้ครับ ไอ้ของพวกนี้นะครับ อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าไอ้สิ่งของที่มันดูสวยดูงาม มันก็เป็นแค่ยุคยุคหนึ่งแค่นั้นครับ ถ้ามันผ่าน เวลามันผ่านไปนะครับ โทรศัพท์ที่ว่าแพงๆที่เราไปกดบัตรมาซื้อ รถหรูๆที่เราไปกดมาซื้อเขานี่ ความสุขความสบายน่ะ มันแค่ชั่ววูบครับ ไม่มีความมั่นคงในชีวิตแน่นอนครับ มันกลายเป็นว่าไอ้สินค้าพวกนี้นะครับ สร้างหนี้สร้างสินให้เรา แล้วก็มาเป็นกับดักในชีวิต พอเราอายุ 30 นะครับ เราจะกลับมาอยู่บ้าน ก็อยู่ลำบากเลยพี่น้อง กลับมาก็บ่ได้ ก็คิดเรื่องหนี้เรื่องสินนี่ล่ะ ย้านแต่หาเงินจ่ายเขาบ่ได้ ก็เลยจำเป็นก็ต้องอยู่ พอผ่านไป 30 40 ปี 50 ปีแล้ว เมื่อแก่ตัวลงมาแล้วนี่นะครับ จะกลับมาอยู่บ้านทีนี้ก็ลำบากนะครับ ไม่มีแรงทำแล้วครับ บ่มีแฮงสิมาสร้างงานสร้างอาชีพอยู่บ้านนะ ไม่มีแรงที่จะมาคิดอะไรใหม่ๆแล้วนะครับ คือเราเป็นคนตกรุ่นไปแล้ว นี่แหละครับ อยากจะให้พี่น้อง FC นะครับ หรือคนรุ่นใหม่นะครับ คิดเบิ่งครับว่าการที่สร้างหนี้พี่น้อง อย่าคิดว่าตอนร่างกายเฮาไหวครับ ให้คิดเบิ่งว่าเมื่อเฮาหาให้เขาบ่ได้นี่ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ เพราะหนี้นี่นะครับ มันเป็นกับดักในชีวิตเลยครับ ที่หลายคนไม่รู้ครับ คิดแต่ว่าสร้างหนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวมันก็จ่ายหมดไปเองนะครับ เฮายังหนุ่มยังแน่น เฮาก็สู้ไหว มันแม่นอยู่พี่น้อง แต่เราหาความแน่นอนในชีวิตไม่ได้ครับ ทุกวันนี้เด็กอายุ 20 ต้นๆนะครับ ก็ป่วยเป็นโรคไตกันแล้วครับ เป็นโรคสมอง เป็นโรคนั่นโรคนี่กันแล้วครับ เราเอาความมั่นคงในชีวิตไม่ได้หรอกครับ อันนี้ก็ฝากให้พี่น้อง FC ไว้ครับว่า อย่าสร้างหนี้นะครับ ให้มันเป็นกับดักในชีวิตนะครับ จงสร้างชีวิตแบบมีความสุข แล้วก็ความพอเพียงให้เจ้าของได้เฮ็ดได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายพี่น้อง มาเล่าให้พี่น้อง FC ฟังประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณ FC หลายครับ สวัสดีครับ